เกินเกินแปดสิบมันไม่ไหวแล้ว
ว่าได้
มันพันเกินสีแล้ว
ว่าไปลง
เออเก่งแล้ว
ได้จังหวะ
ว่าตัวแล้ว
ก็ดูคร่าวๆ จากหน้าล็อกเก็ต
มันวิ่งเก็บไม่ได้แล้วนะ
อ่า ไม่บอกไม่เป็นไรถ่ายได้ไม่ติด
หายไปเลย
เอาไปเจ๊ เอาไปข้างหลัง
อ่าไปใส่อินเทอร์เน็ตจาน
เออใช่
ใส่อินเทอร์เน็ต
ได้กี่วิ
เดี๋ยวใส่เว็บหลวงพ่อ
ครับ
ได้กี่วิอ่ะ
โอ้ยนาน ได้ชั่วโมงกว่าเนี่ย
โอ้ยยี่สิบนาทีเสร็จเลย
ก็ต้องเขียนให้มันเสร็จไงถ่ายไว้
ไม่เราถ่ายมันเองอ่ะเสร็จ
เนี่ยชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
เอาอะไรดูได้อะไรอะไร ไม่ได้แล้วไม่ต้องห่วง
อันนี้ไม่ได้เฉลิมชัยว่าเฉลิมโชค เนี่ยเว็บเนี้ยมีไอ้ภาพเนี้ยมีค่า ถ่ายข้างหลังลงไปเออเห็นเส้นมันลาก
เนี่ยเนี่ย อดิศร
ครับ นี่ได้แล้วฮะได้
ตรงเนี้ยเห็นชัด
ได้เห็นเห็น
นี่นี่นี่ดูดูนี่ล่างล่างหลังเขียนหลังก่อน
เออ แล้วเดี๋ยวเวลาใส่ก็เอา sound offset ใส่เข้าไปเวลาลงภาพ เก็บประวัติศาสตร์
แจก สูงหน่อยก็ได้ เออน่าก้มก็ได้ให้เห็นหน้ามันด้วย
อ่าฮะ
เห็นหน้าคนกินมันด้วย จับกล้องตั้งมาได้
ตั้งตั้งแล้วจะมีเป็นภาพเป็นภาพอีก
เดี๋ยวพ่อลงนะตัวเดียว เข้าเว็บไปเลยเป็นหลักฐาน สดสด กูก็ยอมรับนะ เสือน้ำลายหยดหน่อย
เดือดแตกเลยเหรอ
เหงื่อแตก
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวผมผม ถ่าย
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายถ่ายถ่าย
เสร็จเร็วไป เร็วกว่าไหม